สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวหน้าจอจากทาง Dell นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยก็คือ ยู สอง เจ็ด สอง ห้า คิว อี นะครับจริงๆต้องบอกว่าตอนที่ผมรีวิว Mac mini ไปเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยมีหลายคนคอมเมนต์มาถามเยอะนะครับว่าช่วยแนะนำจอให้ใช้งานกับ Mac หน่อยนะครับ ตอนนั้นผมก็จริงๆผมอะเล็งไว้เหมือนกันว่าจะซื้อมาใช้นี่แหละ ก็เล็งตัว BenQ เอาไว้นะมันจะมี BenQ รุ่นหนึ่งที่เป็น เอ็ม เอ Series ที่ใช้งานกับ Mac ได้นะครับ แต่ว่าพอดีเลยตอนที่จะซื้อเนี่ยนะครับ Dell เขาออกตัวใหม่มาพอดีนะครับ แล้วก็ผมดูจากสเปคดูจากราคาแล้วเนี่ย เฮ้ยผมว่าตัวนี้สำหรับผมนะ น่าจะเป็นจอที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับคนที่จะใช้ Mac แล้วนะครับ ตัวนี้บอกราคาก่อนเนาะ ราคาของ Dell ยู สอง เจ็ด สอง ห้า คิว อี นะครับ ราคาเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท แต่ว่าผมไปซื้อมาจากร้านร้านหนึ่งนะครับ ประมาณได้มา สองหมื่นสองพัน นะครับ ถามว่าตัวนี้จุดเด่นคืออะไรนะครับ ต้องบอกก่อนว่า Dell เนี่ยถ้าเป็นซีรีส์ U คือ Ultra Sharp นะมันจะเป็นจอสำหรับแบบพวกมือโปรและสำหรับคนที่แบบอาจจะใช้ทำภาพอย่างผมเองเนี่ยก็ต้องมีถ่ายรูปมีแต่งภาพใช่ไหมอยากเราก็อยากได้จอที่สีสันค่อนข้างที่จะตรงนะครับ Ultra Sharp เนี่ยเป็นหนึ่งในซีรีส์โปรของทาง Dell เขาซึ่งเป็นโปรที่เรายังแบบยังพอเอื้อมถึงได้นะครับส่วนรหัสตัวเลขไอตัว สองสิบเจ็ดเนี่ยคือขนาดจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับแล้วก็ตัว สองสิบห้า เป็นรหัสรุ่นปีก็คือปีนี้เป็นปี สองพันยี่สิบห้า นะครับตัว คิว อี ตัวนี้ก็คือเป็นจอ โฟร์ เค นั่นเองนะครับถามว่าสิ่งที่น่าสนใจของจอรุ่นนี้คืออะไรนะครับนี่คือจอ โฟร์ เค ยี่สิบเจ็ด นิ้ว Panel เป็น IPS Black ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เพราะฉะนั้นถ้ายิ่งใครที่แบบใช้งานพวก iPad Pro หรือว่าใช้งาน MacBook Pro หรือแม้แต่ใช้ Mac mini เองเนี่ยพอมาต่อกับจอตัวนี้เราจะสามารถที่จะแบบใช้งานได้ค่อนข้างที่จะอ่ามันจะดูมีความลื่นไหลมากขึ้นนะครับเอาล่ะเราพูดถึงตัวสเปคคร่าวๆไปแล้วเนาะทีนี้เรามาดูสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันสำหรับตัวหน้าจอยุคนี้ก็คือเรื่องของตัวพอร์ตเชื่อมต่อนะครับจอ Dell UltraSharp ตัวนี้นะครับ ยู สอง เจ็ด สอง ห้า คิว อี เนี่ยพอร์ตข้างหลังเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมีพอร์ตมาให้ยุบยับเลยนะครับก็เรียกว่าเป็นพอร์ตที่น่าจะเพียงพอต่อการใช้งานของทุกคนอยู่แล้วนะครับมันจะมีตั้งแต่ตัวไอตัวพอร์ต เอ ซี เองนะครับที่ที่ไว้สำหรับเสียบไฟนะครับมีพอร์ตมีตัว Display Port มาให้สองช่องนะครับมี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งช่องมีที่สำคัญคือมีตัวพอร์ต Thunderbolt สี่ มาให้ด้วยนะครับก็คือ Thunderbolt สี่ เนี่ยมันทำให้เห็นป่ะอย่างตอนนี้นะครับผมเชื่อมต่อกับ iPad Pro เนี่ยใช้สาย Thunderbolt สี่ เส้นเดียวเลยซึ่งสายนี้ให้มาในเครื่องด้วยหรือถ้าเกิดว่าจะไปเชื่อมต่อกับ Mac ผมก็แค่เอาสายตัว Thunderbolt สี่ ตัวนี้ไปเสียบเข้ากับเครื่อง Mac นะครับมันก็จะสามารถที่จะชาร์จไฟได้ด้วยนะครับส่งต่อข้อมูลออกไปได้ด้วยแล้วก็ตัว Thunderbolt สี่ เองทำให้จอนี้สามารถทำ Display Chain แบบสมมุติเราซื้อมาสองจอซื้อ ยู สอง เจ็ด สอง ห้า คิว อี มาสองจอเนี่ยเราต่อเป็น Display Chain ผ่านทางตัว Thunderbolt สี่ นี่ก็สามารถที่จะต่อผ่าน Mac หนึ่งเครื่องต่อออกจอ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เหมือนกันทั้งสองเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วก็จะมีพอร์ต Type C นะครับที่เป็นตัว ยู เอส บี สาม นะครับถ่ายโอนข้อมูลได้ระดับ สิบ กิกะบิตนี่ก็มีมาให้สองพอร์ตข้างหลังแล้วก็มีพอร์ต ยู เอส บี ที่เป็น Type A แต่เป็น สามจุดศูนย์ อีกสามพอร์ตนะครับพอร์ตยุบยับจริงๆมีพอร์ตหูฟังด้วยนะครับแล้วก็จะมีพอร์ต LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า สำหรับที่แบบว่าสมมุติว่าเนี่ยอย่างเงี้ย ผมเสียบเข้ากับ iPad แล้วข้างหลังผมต่อสาย LAN อยู่ iPad ก็จะได้เน็ตจากสาย LAN ด้วย และที่เป็นไฮไลท์กว่านั้นนะครับ ขอขยับตัวนิดนึง มันมี pain point หนึ่งสำหรับสำหรับจอพวกนี้ก็คือ ส่วนใหญ่อะพอร์ตมันอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วเวลาเสียบทีนึงมันต้องแบบก้มไปเสียบเสียเวลามากนะครับ Dell ก็มีฟังก์ชันตรงนี้เพิ่มขึ้นมาในตัวนี้นะครับ ก็คือกดลงไปบริเวณขอบด้านล่างตรงนี้นะครับ แบบนี้ ปุ๊บนี่มันก็จะมีพอร์ตยื่นออกมาอีกนะครับ เป็นตัว Type C สามจุดศูนย์ อีก สอง พอร์ตนะครับ แล้วก็จะมีตัว Type C แล้วก็จะมีตัว Type A ด้วยนะครับ ที่เป็น ยู เอส บี สาม ออกมา ยื่นออกมาตรงนี้ก็ทำให้เราสามารถที่จะเชื่อมต่อข้อมูลพวกนี้ได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องไปมุดข้างหลังเครื่องอีกต่อไปนะครับ นี่ถือว่าในเรื่องของเรื่องของพอร์ตเนี่ยให้มาค่อนข้างครบครันนะครับ ส่วนเรื่องของการจัดการเรื่องของตัวหน้าจอต่างๆนะครับ สวิตช์เปิดปิดอยู่ข้างหลัง แล้วก็จะมีตัวคันโยกที่เป็นจอยสติ๊กเนี่ยไว้ปรับตั้งค่าต่างๆนะครับ ก็อันนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไร ลักษณะการใช้งานก็ยังคงคล้ายๆกับจอ Dell รุ่นอื่นอยู่นะครับ ตัวหน้าจอเอง ตัววัสดุเนี่ยโดยรวมเป็นพลาสติกนะครับ ก็ตามสไตล์แหละ ตัวขาก็เป็นขาแบบ ที่เราคุ้นเคยกันสำหรับจอ Dell UltraSharp นะครับ ข้อสังเกตของมันเลยอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกก็คือ ผมว่าพอมันเป็นขาแบบนี้แล้วจับกับหน้าจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้วที่ค่อนข้างมีน้ำหนักอ่ะ มันค่อนข้างโยกเยกนะทุกคน แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าสมมุติใช้งานแบบปกติทั่วไปนั่งโต๊ะทำงานน่ะเราไม่ได้แบบไปพิมพ์งานอะไรแรง มันก็ไม่ได้โยกเยกหรอก แต่ถ้าสมมติว่าเนี่ยเห็นปะผมขยับขยับอย่างเงี้ย ตัวจอมันจะค่อนข้างโยกเยกมากๆนะครับ นี่ผมรู้สึกว่าถ้ามันทำขาให้มันแข็งแรงได้มากกว่านี้ ก็น่าจะดีกว่านี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวดีไซน์ดูเรียบๆสไตล์จอ Dell UltraSharp นะครับ ข้อสังเกตหนึ่งอย่างของตัวของจอตัวนี้ก็คือ ผมว่ามันไม่มีลำโพงมาให้ ในราคานี้จริงๆ มันควรมีลำโพงมาให้เนาะอย่างน้อยก็แบบ เล่นเสียงเบาๆได้ก็ยังดี อันนี้ไม่มีนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะ เล่นเสียงออกมาก็อย่างที่บอกไปนะครับ ต่อผ่านพอร์ต สามจุดห้า ข้างล่างเป็นหูฟังเป็นลำโพงอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าตัวตัวมันเองไม่มีลำโพงมาให้นะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอไอตัวเมาส์ข้างหลังเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่าไอขาตั้งมันโยกเยกเนี่ย เราไปหาซื้อ arm ที่แบบว่าเป็นพวกแขนจับจอ แล้วก็ที่มันรองรับ VESA เมาส์ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับ การประกอบอะไรไม่ได้ยากเนาะ การประกอบจอครั้งแรกก็แกะออกมาจากกล่องเนี่ยจะมีฐานหนึ่งชิ้น มีตัวขาด้านหลัง แล้วก็จะมีตัวเมาส์นะครับ เราประกอบสามอย่างเข้าด้วยกันเสียบปลั๊กใช้งานได้เลยนะครับ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีสาย Thunderbolt สี่ หนึ่งเส้นนะครับ ซึ่ง Thunderbolt สี่ ให้มาสำหรับผมนะ ผมว่ามันสั้นไปหน่อย ก็เหมาะกับแค่การใช้งานบนโต๊ะแหละ แล้วก็ต้องจัดสายดีๆด้วย เพราะว่าสายมันพอมันให้มาพอดีใช้งานจริงๆนะครับ เป็นสายที่สั้นมากๆเลย แต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าสาย Thunderbolt สี่ อ่ะราคาค่อนข้างสูงนะ เพราะว่านอกเหนือจากการที่แบบ เป็นสายหน้าตาแบบนี้แล้วเนี่ยมันถ่ายโอนข้อมูลได้เร็วด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะได้สายที่ยาวกว่านี้ต้องจ่ายเงินเยอะหน่อย อุปกรณ์อย่างอื่นที่ให้มานะครับ ก็จะมีสาย ซี ทู เอ นะไว้ต่อจากข้างหลังเครื่องออกมาเนาะ แล้วก็จะมีตัว DisplayPort นะครับ กรณีที่สมมุติว่าเพื่อนๆเอาไปใช้กับพวก พี ซี มี DisplayPort ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ภาพออกมาเต็มเหมือน Thunderbolt สี่ เหมือนกันเนาะ แล้วก็จะมีตัวคู่มือมาให้นะครับ คู่มือนี้ก็มีบัตรรับประกันหนึ่งอัน มีคู่มือสองอันนะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานแบบเบื้องต้น สิ่งที่แปลกคือเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยซื้อจอ Dell เมื่อหลายปีที่แล้วเขาจะมีตัวกระดาษที่บอกว่ามาจากโรงงานอ่ะเขา calibrate มาแล้วเนี่ยค่า Delta E อะไรพวกนี้เท่าไหร่ ตัวนี้ไม่ให้มานะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าก็อาจจะเลิกให้ข้อมูลตรงนี้มาสักพักใหญ่หรือเปล่านะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่แบบเพิ่งซื้อจอ Dell UltraSharp มา มีกระดาษตัวนี้หรือเปล่า มีมีบอกกันได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามผมไปดูข้อมูลของเขามานะครับ ตัวนี้เองเนี่ย Delta E นะครับ ก็คือค่าความคลาดเคลื่อนของตัวสีที่เขาแสดงผลได้นะครับ ตัว ยู สอง เจ็ด สอง ห้า คิว อี เนี่ยเขาบอกว่าโดยโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยจะมีค่าต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า นะครับ เป็นค่าเป็นค่ากลางของเขา ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า นี่คือค่อนข้างที่จะมีความแม่นยำสูงมากๆแล้วนะครับ ก็เรียกว่าซื้อมาเนี่ยเรา calibrate นิดหน่อย สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ซึ่งผมก็ calibrate มาแล้วด้วย แล้วก็ตามสเปคเลยนะครับ calibrate มาแล้วเนี่ยตัว ดี ซี ไอ พี สาม เนี่ยตัวนี้แสดงผลได้ครอบคลุมกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงๆที่ผม calibrate มา ตัวช่วงสีที่จอแสดงผลได้กับมาตรฐาน ดี ซี ไอ พี สาม จริงๆ อันเนี้ย ที่ผม calibrate นะ อันนี้ที่จอตัวนี้นะที่ผม calibrate มาได้ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็คือครอบคลุม ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ แล้วก็ตัว เอส อาร์ จี บี ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ นอกจากนี้ตัวนี้ยังรองรับตัว เอช ดี อาร์ ด้วยนะครับ ก็เหมาะกับคนที่แบบโหทำรูปตัดต่อวิดีโอก็ดีนะครับ หรือจะเป็นคนที่แบบต้องการความแม่นยำของสีค่อนข้างสูง จอตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีเหมือนกันนะครับ ด้วยตัว Panel เองอีกนะครับ Panel เนี่ยก็เป็น Black ไอ พี เอส นะครับ เป็น Panel แบบใหม่ เป็น ไอ พี เอส ที่เป็นเหมือนขั้นกว่าของ ไอ พี เอส ละกัน อาจจะอาจจะยังสู้ โอ แอล อี ดี ไม่ได้ แต่ว่าในแง่ของแบบเรื่องของราคาเรื่องของอะไรก็จะดูดีขึ้น เพราะตัวนี้เป็น Black ไอ พี เอส โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ Black ไอ พี เอส เนี่ยปรับปรุงจาก ไอ พี เอส แบบเดิมอย่างไรบ้าง หนึ่ง ก็คือเรื่องของการสะท้อนของแสงนะครับ ผมลองเทียบกับ MacBook Pro สิบสี่ ที่ผม custom เป็น Nano Texture มาใช้งานในออฟฟิศในสตูดิโอของผมเนี่ยผมว่าเฮ้ยหลักการสะท้อนแสงอะ ผมคิดว่าทำได้ดีพอๆกัน ตัวนี้อาจจะอาจจะสู้ Nano Texture ในบางด้านไม่ได้ แต่ว่าโดยรวมผมว่ามันโอเคมากๆแล้ว แล้วก็ในเรื่องของตัว Contrast Ratio นะครับ พอเป็น Black ไอ พี เอส เนี่ยได้ Contrast Ratio สูงถึง สามพัน ต่อหนึ่ง เพราะฉะนั้นในเรื่องของสีสันดีขึ้นแน่นอนนะครับ เรื่องของความลึกต่างๆ ดูดีขึ้นแน่นอน แต่ย้ำอีกทียังสู้พวก โอ แอล อี ดี หรือว่าพวก Mini แอล อี ดี ไม่ได้ ซึ่งอันนี้เป็นข้อจำกัดของตัว Panel ของเขา แต่ถามว่าในราคาเนี้ย สองหมื่นสองพันเก้าร้อย เนี่ย สำหรับผมถือว่ามันค่อนข้างที่จะสมน้ำสมเนื้อนะครับ คุ้มค่าตัวแล้วกัน เรียกว่าเป็นจอที่คุ้มค่าตัวแล้วกันสำหรับตัว Dell ยู สอง เจ็ด สอง ห้า คิว อี นะครับ เราพูดถึงสเปคไปทั้งหมดแล้วนะครับ ทีนี้ส่วนของการใช้งานจริงกันบ้างเนาะ ผมเนี่ยใช้จอนี้นะครับสำหรับการทำงานทั่วไป ซึ่งงานผมก็จะเป็น งานเอกสาร มีงานที่แบบว่าดูพวก stat หลังบ้านต่างๆ แล้วก็สำคัญก็คือเป็นงานพวกแต่งภาพนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมกลับมาถ่ายภาพเองแล้วเนาะ ก็ต้องใช้โปรแกรม Lightroom ในการแต่งภาพ ตัวนี้ผมว่าสีค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ถือว่าให้สีสันที่แม่นยำ ผม calibrate ไปรอบเดียวเองนะครับ ก็ถือว่า คือตอน calibrate กับไม่ calibrate อะส่วนต่างไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ แปลว่าจอมันเองจริงๆแล้วเนี่ยจากโรงงานมาดีในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เรา calibrate ให้มันแค่มีความแม่นยำเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมที่เราทำงาน แค่นั้นจบเลยนะครับ ถือว่าเป็นจอที่ผมว่าผม happy นะกับราคานี้นะครับ ส่วนในการใช้งานเนี่ยแน่นอนนะครับ พอเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยมันใช้งานได้ smooth ได้สบายตากว่า เวลาที่เราแบบต้อง scroll หน้าเว็บเร็วๆเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่ามันทำให้แบบมันดูไม่ค่อยกระตุกนะครับ มันก็ smooth ตามากกว่านะครับ รวมถึงในเรื่องของการปรับความสว่างหน้าจอจอ Dell รุ่นนี้นะครับ ยู สอง เจ็ด สอง ห้า คิว อี เนี่ยมันมาพร้อมกับตัว Ambient Light Sensor นะครับ ถ้าเราปรับ auto เขาสามารถปรับความสว่างของหน้าจอได้ตามลักษณะการใช้งานของเราโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องมานั่งกดปรับข้างหลัง เขาปรับให้ auto เหมือนกับจอพวกแท็บเล็ตเหมือนจอมือถือเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ อย่างไรก็ตามจากที่ calibrate มานะครับ สีของหน้าจอจะแสดงผลออกมาได้ตรงที่สุดประมาณความสว่างแค่ครึ่งเดียวเองนะครับ แค่ประมาณเปิดสัก ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เนี่ย ถือว่าอยู่ในจุดที่มันจะให้สีสันที่เที่ยงตรงที่สุด แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องพวกนั้นนะอย่างเช่นแบบอาจจะดูหนังอาจจะอะไรเงี้ยปรับความสว่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อันนี้ถือว่าทำความสว่างได้สว่างตาแตกเลยนะครับ มันสว่างกว่าจอในระดับเดียวกันประมาณหนึ่งเลยนะครับ จอตัวนี้นะครับ ในเรื่องของการลดแสงสีฟ้านะครับ ตัวนี้ถ้าเทียบกับรุ่นก่อนหน้าก็ทำได้ดีกว่าเดิมถึงประมาณ สามสิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยรวมก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดที่ที่โอเคอยู่สำหรับจอรุ่นนี้นะครับ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ที่บอกไปก็ถือว่าหาได้ยากแล้วกันในจอ ไอ พี เอส กับราคาแบบ สองหมื่น อ่ะ คือต้องบอกว่าอย่างนี้ก่อนอ่าถ้าเรามองถึงจอสายทำงานนะ ไม่ได้เป็นจอสาย gaming นะครับ จอทำงานสีตรงเนี่ย มันจะส่วนใหญ่มันจะเป็นจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็ในราคาเนี้ยมันจะวิ่งกันอยู่ประมาณสัก หมื่นหกพัน ถึง สองหมื่น ต้นๆเนี่ย ผมลองเทียบสเปคด้วยด้วยความที่ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ด้วยแหละเนาะ ก็เลยรู้สึกว่า Dell สามารถอัดสเปคเข้ามาได้ แล้วก็จริงๆ Dell เนี่ยกักตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ในจอสายทำงานมาสักพักแล้วนะครับ ตัวก่อนหน้านี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ ตัวนี้ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยก็ match กับพวกอุปกรณ์ของ Apple ที่เป็นเทคโนโลยีอย่างตัว ProMotion นะครับ เช่นอย่าง iPad Pro ตัวนี้ที่เป็น ProMotion หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์หรือว่าตัวหน้าจอของ MacBook Pro ที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยผมว่ามันก็ทำให้แบบการทำงานมันดู smooth กว่านะครับ มันจะไม่เหมือนกับแบบบางทีอย่างเมื่อก่อนเงี้ย ผมใช้จอของ MacBook Pro ตัวนี้กับจอ Dell รุ่นเก่าที่ผมซื้อมานานมากเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ย โอเคเราใช้งานบนจอของ Mac อ่ะมันก็ลื่นไหลอยู่หรอก แต่พอไปใช้งานบนจอใหญ่ๆเนี่ยมันเกิดอาการแบบบางที scroll ข้อมูลแบบมันก็ดูไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับ พอเป็นตัวนี้ก็ถือว่าลงตัวมากขึ้น แล้วก็ใช้งานได้หลากหลาย พอมีพอมีพอร์ตตัว Thunderbolt สี่ แล้วเนี่ย ต่อ iPad ก็เส้นเดียวนะครับ มาต่อกับตัว MacBook ก็เส้นเดียว แล้วก็ตัวจอมันเองเนี่ยมันสามารถที่จะ switch profile ได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าทำให้มันการใช้งานโดยรวมดูสะดวกมากขึ้นสำหรับผม แล้วก็ถ้าสมมุติว่าสายเส้นนี้ แล้วเพื่อนๆมีมือถืออย่างพวก Samsung Galaxy อย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะต่อเป็น Samsung DeX ทำงานบนหน้าจอใหญ่ๆได้นี่ก็สามารถทำได้เช่นกัน ที่ที่ที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือสายพอเป็น Thunderbolt สี่อ่ะมันชาร์จไปแล้วก็ต่อภาพออกจอได้ไปแล้วมันออกแล้วมันจ่ายไฟออกมาเนี่ยเต็มสุดคือ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับเพราะฉะนั้นต่อให้เป็น MacBook ที่เป็นตัว เอ็ม สี่ Pro พวกนี้ก็ยังสามารถที่จะชาร์จไฟเข้าไปพร้อมๆกับการส่งข้อมูลภาพขึ้นจอได้เช่นเดียวกันด้วยนะครับ โดยรวมสำหรับผมนะจอ Dell ยู สอง เจ็ด สอง ห้า คิว อี นะครับกับค่าตัวที่ผมได้มานะ สองสองเก้าร้อย นะครับสำหรับผมถือว่าโอเคส่วนราคากลางตอนนี้มันประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทก็แนะนำว่า ให้ลองหาดูแล้วกันบางทีอาจจะมีช่วงที่มันมีโค้ดส่วนลดแรงๆก็อาจจะได้ราคาประมาณที่ผมได้มาหรืออาจจะได้ถูกกว่านี้ก็ได้นะครับใครที่กำลังแบบอยากจะใช้อยากจะได้จอที่ใช้งานกับ Mac นะครับแล้วเน้นความคุ้มค่างบประมาณสัก สองหมื่น เนี่ย สองหมื่น สองหมื่น กลางๆผมว่าตัวนี้ตัวเดียวจบแล้วก็น่าจะยืนระยะได้อีกแบบหลายปีเลยนะครับเพราะจริงๆจอมันเป็นของที่ เรานานๆนานๆเปลี่ยนอยู่แล้วเนาะอย่างตัวก่อนหน้านี้ผมใช้ ยู สองสี่หนึ่งเจ็ด อ่ะก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับมาเปลี่ยนอีกทีนึงก็เนี่ยเป็น ยู สองเจ็ดสองห้า คิว อี ก็กี่ปีอะสองพันสิบเจ็ด มา สองพันยี่สิบห้า ก็ประมาณ เจ็ดแปด ปีได้นะครับถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าคุ้มค่าการลงทุนแล้วกันสำหรับตัว Dell ยู สองเจ็ดสองห้า คิว อี ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิว Dell ยู สองเจ็ดสองห้า คิว อี นะครับสำหรับผมก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นจอที่คุ้มค่าสำหรับคนที่ ใช้งาน Mac อยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็ใครสนใจไปลองหาซื้อกันได้นะครับตัวนี้ก็ซื้อเองไม่มีสปอนเซอร์นะครับจ่ายเงินเองจริงด้วยแล้วก็เอามาใช้งานแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนได้ชมกันนะครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาจอสำหรับ Mac หรือแม้แต่ว่าใช้งานอุปกรณ์อื่นเป็นแบบพวกโน้ตบุ๊ก Windows หรือว่าตัว พี ซี สายสำหรับสายทำงานเนี่ยผมว่าตัวนี้ ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าคุ้มราคานะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับจอตัวนี้หรือว่า มีตัวไหนอยากแนะนำเพิ่มเติมคอมเมนต์กันไปได้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนก่อนจากกันไปเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมเราด้วยแล้วก็อยากให้เรารีวิวอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาได้นะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ